ระบบกุญแจรีโมททำให้รถแบตหมดไวจริงไหม คลิปนี้มีคำตอบหลายคนยังเข้าใจนะคะว่าใช้ระบบกุญแจรีโมทเนี่ยจะทำให้แบตหมดไวกว่ากุญแจธรรมดา ต้องเสียเวลาเรียกรถยกเรียกแฟนมารับไปอีก ต้องบอกว่าความเข้าใจเนี้ยนะคะ เป็นความเข้าใจที่ผิด การที่แบตจะหมดเร็วหรือช้าเนี่ยมาจากพฤติกรรมการใช้งานของเราล้วนๆค่ะ แต่สาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้แบตหมดนะคะ จะมาจากเวลาที่เราเอาขาตั้งข้างลงค่ะ เครื่องจะดับโดยอัตโนมัติ หลายคนจะลืมบิดกุญแจปิดจาก on เป็น off ค่ะทำให้น้องแบตหมดเร็วแล้วก็สตาร์ทไม่ติดค่ะ แต่ถ้าเราลืมปิดกุญแจเป็น off ระบบกุญแจรีโมทจะมีเสียงแจ้งเตือน เวลาที่เราไม่ได้ปิดกุญแจค่ะ แต่ถ้าเป็นกุญแจธรรมดาจะไม่มีเสียงแจ้งเตือนลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะ คุณอยู่ทีมไหน กุญแจธรรมดาหรือกุญแจรีโมท อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกเราได้ใต้คลิปนี้ หรือสนใจออกรถกับเราง่ายๆ โปรฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพันสี่ร้อย บาท ทักได้ตามช่องทางหน้าจอนี้ได้เลยนะ อย่าลืมทักมานะ